สวัสดีครับสวัสดีพี่ดวงดาวด้วยเนาะ อ่าวันนี้นะครับทางศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์สกลนครนะครับ โดยผู้อำนวยการศุภวรรณจักรีดอนสวัยนะครับมอบหมายให้ทีม เอฟ เอ็ม ยู สกลนครนะครับ ออกปฏิบัติงานในส่วนของเอ่อการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์นะครับ เพื่อลดต้นทุนนะครับ เพิ่มผลกำไรนะครับ ตอนนี้เรามาที่ฟาร์มของพี่ดวงดาวนะครับพี่เล็กนะครับเอ่อรบกวนพี่แนะนำตัวด้วยครับ
สวัสดีค่ะดวงดาวฟาร์มนะคะ ก็วันนี้ดีใจมากนะคะที่ทางศูนย์นะคะให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของกิจกรรมการต่อยอดเกี่ยวกับการผลิตอาหารสัตว์เพื่อลดต้นทุน เพื่อนำไปสู่ วิธีการเลี้ยงสัตว์ของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสกลนครของเรานะคะ ก็
อ่าตรงนี้เป็นเป็นคอกของไก่อะไรครับพี่ดวงดาว
ค่ะ อันนี้จะเป็นไก่คอลอนนะคะ ไก่คอลอน ไก่คอลอนเนี่ยจะเป็นไก่ ที่ดวงดาวฟาร์มคัดเลือกมาเลี้ยงเพื่อนำมาผลิตไก่เนื้อในเชิงพาณิชย์นะคะแต่ก่อนก็จะเป็นภูพานภูพานก็เลี้ยงนะคะภูพานก็เลี้ยงเนื่องจากว่าสกลนครของเราเนี่ย
อืม
ถือว่าสามนำภูพานเป็นติดหนึ่งในพื้นที่ของเราแล้วก็ในจังหวัดของเรา
ใช่ใช่ครับ
นะคะ เหตุผลที่นำคอลอนมาเลี้ยงนะคะเพราะว่าเขาจะเป็นไก่ที่มีโครงสร้างใหญ่ แล้วก็กินเยอะน้ำหนักตัวเต็มที่นะคะ
อืม
เนื่องจากว่า จากการได้นำมาเลี้ยงแล้วนำมาชำแหละดูเมื่อเทียบกับไก่ ดำของเราซึ่งเคยเลี้ยงแต่ก่อนนะคะ ก็เลยนำมาคละสายเพื่อให้ได้โครงสร้างนะคะ ปกติแม่พันธุ์ประมาณเกือบสองโลตัวผู้เกือบสี่โลนะคะ
ครับ แล้วเอ่อการเลี้ยงการจัดการดูแลเนี่ย พี่อ่าให้อาหารยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ณปัจจุบันนะคะสำหรับไก่เล็กเนี่ยเราก็จะมีสูตรอาหารนะคะ สูตรอาหารไก่เล็กเนี่ยจะเป็นไก่แรกเกิดนะคะแรกเกิดโดยเฉพาะเลยไม่มีการผสม
อืม ครับ
นะคะสองเดือนขึ้นมาก็จะมีสูตรก็คือหัวอาหาร อ่าสำเร็จรูปนะคะ
อืม
แล้วก็รำบางส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง
ครับ
ถ้าเป็นสามเดือนขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นสูตรในเรื่องของการลดต้นทุนอีกตัวหนึ่งคือการใช้กากมัน
อืมอืมอืมครับ
นะคะ นำมาหมักยีสต์เราจะไม่ใช้ยูเรียนะคะ มันจะมีสูตรของเรา
ตอนนี้ฟาร์มหมักเองใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะฟาร์มหมักเองค่ะ
อ๋อครับ
ก็แต่ก็อาจจะนำนำเข้ามาเนื่องจากว่าเราผลิตเองไม่ได้นะคะเนื่องจากว่าใกล้กับโรงงานที่มีการรับซื้อมันแล้วก็มีกากมันขายนะคะ
อืมอืมอืมครับ
ก็จะมีกากมันรำแล้วก็อาหารสำเร็จรูปนะคะ
อ๋อครับ อืม
ค่ะ
เอ่อแล้วทีเนี้ยเนี่ยมีประสบปัญหาเรื่องอาหารหรือว่าเรื่องราคาต้นทุนไหมครับหมายถึงว่าต้นทุนค่าอาหารในการเลี้ยงเนี่ยเอ่ออย่างของพี่เนี่ยสูตรเนี้ยเนี่ยพี่ใช้ต้นทุนวันละกี่บาท
ต้นทุนใช่ไหมคะ
ครับ
ต้นทุนถ้าสมมติว่าเฉลี่ยแล้วไก่ตัวหนึ่งกินวันละประมาณบาทบาทหนึ่งนะคะ
อ่า
ถ้าเราเอาตัวส่วนผสมอย่างอื่นมาผสมด้วย
อ่าครับ
นะคะ ค่ะ
ก็ก็ถือว่าเป็นการลดต้นทุนด้าน อ่าอาหารได้ไปเยอะนะครับสำหรับฟาร์มของพี่ดวงดาวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วทีเนี้ยทางศูนย์เนี่ยมีเอ่อดาวเนาะ
ค่ะ
อ่าแล้วทีเนี้ยทางศูนย์เนี่ยมีเอ่อ มีสูตรอาหารหรือว่ามี วัตถุดิบอาหารมา มาเสนอพี่นะครับ วันนี้ก็จะเป็นข้าวเมล็ดข้าวงอกที่อายุห้าวันเนาะก็อันนี้เป็น
ค่ะ อืม
สนองนโยบายของ กระทรวงเกษตรด้วยนะครับโดยกรมปศุสัตว์ก็
อืม
ช่วยเกษตรกรในส่วนของ ราคาข้าวที่ตกต่ำนะครับ ก็นำมาเป็นวัตถุดิบในสูตรอาหารเลี้ยงไก่เนาะก็วันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่ดวงดาวเนาะก็เราก็จะมาเริ่ม ทดลองนะครับเรียกว่าทดสอบก็ได้กับพี่ดวงดาวเนาะในการเอาเมล็ดข้าวงอกเนี่ยที่อายุห้าวันนะครับเนาะมามาเสริมในสูตรอาหารเลี้ยงไก่ดำ
ค่ะ
ที่อายุสองเดือนเนาะส่วนสูตรอาหารและวิธีการผสมเนี่ยเราจะเริ่มผสมแล้วก็ เริ่มนำให้ไก่กินนะครับหลังจากนี้ไประยะเวลาก็จะเป็นประมาณ ถึงสองเดือนถึงสามเดือนนะครับก็เดี๋ยววางแผนการทดลองกับพี่ดวงดาวแล้วก็จะเริ่มทดลองเลยนะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์เป็นไก่อายุสามเดือนนะพี่เนาะข้อนี้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะเป็นไก่คาร่อนสามเดือนนะคะ
ขอขอดูตัวอย่างด้วยนะครับ สามเดือนนี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับน้ำหนักเนี่ย
เกือบเกือบโลอะค่ะ
อ๋อเดี๋ยวลองชั่งดูนะพี่เนาะ เราได้ได้เป็นข้อมูลพื้นฐานด้วยนะครับ ฉุกละหุกหน่อยนะครับวันนี้พี่ดวงดาวก็ ธุรกิจเยอะนะครับ กิจการเยอะ ดูแลคนเดียวนะครับ อ่า ครับ โอ้ ไก่สามเดือนนี่น้ำหนักหนึ่งกิโลเลยนะครับอ๋อ
ถ้าเทียบกับไก่ดำทั่วไปหรือว่าไก่พื้นบ้านเนี่ยก็ถือว่าเป็นไก่ที่ได้โครงสร้างแล้วก็กินถามว่ากินเยอะไหมก็กินเยอะเพราะว่าเขาเป็นเป็นไก่ที่โครงสร้างใหญ่นะคะก็ก็เป็นปกติทีนี้เหมาะสำหรับการนำมาเลี้ยงเพื่อนำมาทำเป็นไก่เนื้อเพื่อเชิงธุรกิจ
อืม
นะคะ ก็เลี้ยงง่ายนะคะโตเร็วนะคะสำหรับท่านที่สนใจเนาะนำไปเลี้ยง
แล้วจะ
ค่ะไก่ดุกดำขนดำค่ะ
ขายขายในช่วงอายุเท่าไหร่หรือขายยังไงช่วงการตลาดด้วยนะครับ
ขนดำ ถ้าถ้าอายุหนึ่งเดือนเนี่ยตัวละสองร้อยนะคะแต่ถ้าตัวตัวนี้สามสามเดือนก็ตัวนี้ประมาณสี่ร้อย
อืม สี่ร้อยบาท
นะคะคุ้มค่ะเพราะว่าโครงสร้างใหญ่แล้วก็ แข็งแรงนะคะเลือดไม่ชิดเนื่องจากว่า ไก่ที่นี่เราจะมีการคละสายนำมาคละสายทุกๆปีนะคะในเรื่องของสายพันธุ์นะคะ
สามเดือนโลนึงเนี่ยก็กินอาหารสูตรอาหารอย่างที่พี่บอกนี่ใช่ไหมครับอ๋อการดูแลอย่างอื่นมีอะไรเป็นพิเศษไหมในส่วนของ
ใช่ค่ะใช่ใช่ การดูแลเหรอคะก็ใน
สุขภาพ
ในส่วนของอ่าช่วงฤดูฝนแล้วก็หนาวเนาะเราก็จะมีให้อ่าฟ้าทะลายโจรนะคะเด็ดให้กินแบบสดๆเลย
ครับ
นะคะแล้วก็จะมีน้ำหมักที่เราหมักเอาไว้แล้วก็ผสมกับอาหารนะคะ
อืมอืมอืมครับ
ผสมให้ประมาณครึ่งแก้วนะคะ
อืม
จะช่วยให้เขาอ่าถ่ายพยาธิในส่วนหนึ่งแล้วก็ดูแลขนขนจะสวยนะคะแล้วก็
ครับ
สุขภาพดีนะคะไก่สุขภาพดี
อ่าอย่าง ตัวอาหารเนี่ยนะครับก็หลังจากที่ได้คุยกันก่อนหน้านี้เนี่ยต้นทุนอาหารที่จะอยู่ประมาณ อ่า หกบาทห้าสิบนะครับ หกบาทห้าสิบพอคิดต่อตัวก็จะประมาณ วันละแปดสิบตังค์เนาะ
ตกตัวละบาท
ครับเพราะว่า
ตกตัวละบาท
อาหารข้นก็มีต้องซื้อตอนนี้ก็สิบสามบาทนะครับลำก็
ค่ะ
กิโลละหกบาทกว่าเกือบเจ็ดบาทก็ ราวๆนี้นะครับในส่วนของเมล็ดข้าวงอกเนี่ย จะมาเสริมในส่วนของลำนะครับก็มีสูตร
ใช่ค่ะ
ที่จะมาเสริมในลำนะครับทดแทนลำแล้วก็เสริมในระยะที่ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวในส่วนนี้ค่อยมาคุยกันอีกทีนะครับแล้ววันนี้เป็นการ เป็นการทดลองก่อนนะครับดูว่าไก่ดูความน่ากินของไก่อาหารของไก่เนี่ยมันจะ จะจะกินได้ประมาณไหนก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมา นี่ก็จะเป็นสูตรที่ทางศูนย์ มาส่งเสริมนะครับแล้วก็จะเริ่มที่ กากมันนะครับกากมันก็หนึ่งกิโลนะครับแล้วก็ข้าวงอกนะครับข้าวงอกนี่ก็หนึ่งกิโลเหมือนกันแล้วก็มีอาหารข้นนะครับ อีกหนึ่งกิโลนะครับเนาะก็เดี๋ยวจะเริ่มเลยนะครับ เชิญเลยครับพี่
อันนี้เวลานี่แล้วก็
ขยำขยำหน่อยนะครับ
ขยำขยำก่อนนะคะเพราะว่ามันจะได้เวลาเราคลุกเคล้ามันจะได้เข้ากันนะคะ
ก็ก่อนหน้านี้ก็ได้ลองให้ให้กินไปแล้วนะครับเมื่อวันสองวันก่อน
ใช่ค่ะใช่
นะครับ
ห้าวันใช่ไหมคะเนี่ยงอกขนาดนี้
ครับ
อันนี้ด้วยใช่ไหม อ่าอย่าลืมนะคะสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์นะคะเวลาที่เราให้กินอ่าให้ให้กากมันเนี่ยเราต้องดูนะว่าเป็นไก่ประเภทช่วงฤดูไหนอย่างเช่นช่วงขุนเราให้กินได้แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูอ่าที่ไก่กำลังไข่เนี่ยพยายามเลี่ยงได้ก็อย่าพยายามให้ให้ให้มากหรือว่าอย่าให้เลยนะคะเพราะว่ากากมันเนี่ยอาจจะมีผลต่อการไข่นะคะ เนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ จะเลยดูน่าทานนะคะเพราะว่าเขาจะออกสีเขียวๆหน่อย
ใช่ใช่ครับ
นะคะเนี่ย แต่ว่าพูดถึงว่าช่วงนี้เนาะอ่า อ่าทราบข่าวว่าต้นทุนราคาข้าวตกต่ำ ถ้าเทียบกับรำมันก็ไม่ต่างกันมากก็เลยอยากจะส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ย นำข้าวเปลือกมาให้อาหารสัตว์แบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะ
ข้อมูลที่เรามีมาเนี่ยนะพี่ ถ้าก่อนแช่เนี่ยตกอยู่ ถ้าชั่งสิบกิโลเนี่ยจะตกอยู่กิโลละ
อ่าฮะ
เอ่อ ห้าห้าถึงห้าบาทกว่านะห้าบาทแล้วทีนี้พอชั่งไปแล้ว พอมันงอกที่ห้าหรือห้า ห้าวันเนี่ยนะครับ ต้นทุนเนี่ยจะอยู่ที่สี่บาทห้าสิบ
อืม
คือน้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้นนะพี่
อืม
พอเราแช่น้ำแล้วพอมันงอกเนี่ย น้ำหนักมันก็จะเพิ่มขึ้นทำให้ต้นทุนของข้าวเนี่ย เราลดลงอีกนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับรำแล้วรำท้องตลาดบ้านเราเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณหกถึงเจ็ดบาท แต่ข้าวเนี่ยข้าวงอกนี่จะ อยู่ที่ประมาณ สี่บาทห้าสิบครับสี่บาทห้าสิบสอง ผมว่าในส่วนของการลดต้นทุนเนี่ยเห็นจะชัดขึ้นน่าจะลดแล้วนะครับ
ค่ะ
เปรียบเทียบอาหารสองอย่างนี้ในส่วนของต้นทุนส่วนโภชนะนะครับ วันนี้เราจะเก็บตัวอย่างทั้งสองเนี่ยนะครับไปไปอบแล้วก็ส่งตรวจผลวิเคราะห์แล้วก็จะแจ้งที่ดวงดาวนะครับพอพอได้ผลวิเคราะห์เสร็จเนี่ยนะครับ เราก็จะมาจัดสัดส่วนอาหารอีกครั้งนะครับ เพื่อนะครับเพื่อให้ ได้ สูตรอาหารที่เหมาะสมกับฟาร์มนี้นะครับ แล้วก็จะเริ่มการทดลองเลยนะครับ เราก็จะแจ้งผลวิเคราะห์ว่าสูตรเนี้ย ต้นทุนเท่านี้นะครับ แล้วก็โภชนะอาหารเท่านี้กับสูตรที่พี่ดวงดาวใช้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ เราก็จะมาเก็บ สถิติต่อไปนะครับเนาะก็เดี๋ยว ให้พี่ดวงดาวพูดอะไรอีกสักหน่อยนะครับก่อนจะปิดคลิปนี้นะครับเนาะ ที่ ฝากดูต่อไปครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ไม่ได้จบแค่นี้นะคะ จะมี อี พี หนึ่งอี
อ่าครับ
พี สองอี พีสาม สำหรับเกษตรกรหรือว่าท่านใดที่ชอบเลี้ยงสัตว์นะคะ
ช่วย
แล้วมีปัญหาเรื่องการลดต้นทุนคุณภาพอาหารไม่ได้
อ่า
ไก่เลี้ยงแล้วไม่โตต้นทุนต่ำ อยากได้ต้นทุนต่ำนะคะ เจอปัญหาต้นทุนสูงก็ติดตามคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า ครับขอบคุณคร
ขอับคุณ
บ มามามาทดลองว่าว่าไก่จะกินไหมเนาะก็เดี๋ยวพอทดสอบจริงๆก็จะ แบ่งไก่คอกนี้นะพี่เนาะไก่รุ่นนี้นะเนาะ
ค่ะ
ครับแบ่งเป็นสองคอกนะครับแบ่งเป็นสองกลุ่มเพื่อให้ไก่ได้กินอาหารสองกลุ่มนี้นะครับอ่าลองก่อนเลยลองก่อนก็ดูว่าไก่จะกินไหมเนาะเพราะว่าปกติโดยปกติเนี่ยสัตว์นะครับถ้าเปลี่ยนอาหารใหม่เนี่ย อาจจะ การกินอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมเนาะฉะนั้นเราต้องมาทดลองก่อนปรับเป็นการปรับสูตรอาหารปรับโครงสร้างไก่ไปก่อน ถ้าไก่กินนะครับ อ่าแสดงว่ามันน่ากินนะพี่ครับ
มันน่ากินมันออกจะเขียว เพราะว่ามันแค่เสริมรส รำเรามาเพิ่มข้าวงอกนะคะ
อ่า อ่าครับ
ค่ะ
เอาตัวมันลุกเลย
แสดงว่ายังมองไม่เห็นถาดนี้
อ่า อันนี้กินตัวเดียวเลยครับ ในข้ออื่นก็ได้นะพี่ อันนี้เป็นข้อสองเดือนอ่า
อันนี้ก็กินใหญ่เลยค่ะ